สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2564 นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมฟังคลิปกันเนี่ยนี่ด้านข้างผมนะฮะด้านข้างผมนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับจริงๆที่ตั้งชื่อดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะจริงๆไม่ได้ชื่อนี้หรอกเป็นอีกชื่อนึงซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะแต่ว่าดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นดวงที่เป็นการเขียนแผ่นยันนะครับเพื่อคุ้มครองดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านเลยนะครับตรงกลางเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะมีดวงชะตาประจำตัวของเราอยู่นะเอาไว้ตรงกลางแล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็นเลขเป็นดวงแล้วก็เป็นยันนะครับที่คุ้มโทษคุ้มภัยให้กับผู้ที่มีดวงวิชัยสงครามเป็นของตัวเองในสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะมีดวงวิชัยสงครามแบบนี้ได้นะครับก็จะมีแต่เฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ข้าราชการระดับสูงขุนพลขุนศึกทั้งหลายเนี่ยนะครับ ถึงจะมีดวงแบบนี้ทำกันได้นะไม่ใช่ว่าทำกันได้ทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการทำดวงวิชัยสงครามไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากมากวันนี้ผมเอามาคุยให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่า จริงๆเนี่ยก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยที่มีความพร้อมเอางี้ก่อนนะมีความพร้อมเพราะว่าการจะทำยันเป็นของตัวเองเนี่ยโดยเอาดวงชะตาตัวเองฝังลงไปในดวงพิชัยสงครามเนี่ยมันทำยากหาทำได้ยากด้วยนะครับแล้วกว่าจะทำได้ก็ใช้เวลานะครับจึงมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงตอนดวงหนึ่งก็10,000 กว่าบาทอะประมาณ 15,000 นั่นแหละนะครับทีเนี้ย คนที่จะทำยันพิชัยสงครามได้เนี่ยผมก็เรียนว่าในประเทศไทยเนี่ยโลกใบนี้หาทำได้คนทำได้น้อยมากเต็มทีแล้วนะครับพอดีว่าอาจารย์ผมเนี่ยท่านจัดทำให้นะครับแล้วก็ท่านเปิดโอกาสที่จะให้ทำแต่ว่าก็ให้ติดต่อกันมากันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการส่งดวงชะตาของแต่ละท่านเนี่ยไปให้อาจารย์ทำแผ่นดวงชะตาให้นะครับส่วนเรื่องวิธีการส่งก็เดี๋ยวถ้าท่านใดประสงค์ที่จะทำก็ค่อยมาคุยกันทีนี้ทำไปแล้วเนี่ยได้อะไรบ้างก็เรียนตรงๆอย่างนี้นะครับว่าการทำแผ่นดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะมีผลค่อนข้างที่จะรอบด้านนะครับคุ้มโทษคุ้มภัยในเรื่องของอุบัติเหตุการงานการเงินนะครับแล้วก็เพศภัยต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการดูแลคุ้มครองปกป้องให้เกิดขึ้นกับเราน้อยนะครับเรื่องร้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นดีหรือได้รับการผ่อนผัน นะครับ ดวงนี้ของใครของท่านนะไม่สามารถทำให้กับทำแล้วส่งผลให้กับคนอื่นได้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนะถ้าจะทำให้ทางครอบครัวเนี่ยมันจะทำที่เราคนเดียวไม่ได้เวลามันทำต้องทำทางครอบครัวเพราะเนี่ยดวงใครดวงมันจริงๆก็จะมีทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันที่แบบอาจจะเคยเห็นกันบ่อยๆในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะแบบนี้เนี่ยนะ ที่พวกขุนศึกนายทหารเนี่ยเขามีกันนะครับคืออาจจะแบบมีตามเสื้อตามลายสักตามตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือยุคนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้อง มีเป็นรอยสักไว้กับตัวแล้วไงมีแบบนี้บูชาเอาไว้ที่บ้านเนี่ยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะเพราะว่าอาจารย์ผมท่านก็อายุอนาเยอะแล้วแหละแล้วก็ท่านเปิดโอกาสให้ทำได้ผมก็เลยเอามาโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ว่าเผื่อท่านไหนอยากจะมียันคุ้มครองดวงชะตาของตนเองก็ติดต่อกันมาก็อยากให้ทำแล้วก็หาทำยากมากแล้วด้วยคนที่จะทำให้ได้ในสมัยนี้มันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็ฝากกันแล้วกันท่านไหนสนใจก็ คอมเมนต์กันมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันทางติดต่อมาทาง QR code นะแอดไลน์กันมานะครับแล้วเดี๋ยวจะได้แนะนำวิธีการต่างๆนานาให้ทำแล้วก็ดีนะครับอย่าปล่อยให้ดวงตกแล้วค่อยทำนะช่วงดวงดีๆก็ทำไปช่วงดวงไม่ดีมันจะได้รับการคุ้มครองคุ้มโทษนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยกันไปเอาละไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป ดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนมีนาคมนี้กันดีกว่าครับสวัสดีชาวลัคนาราศีมีนที่น่ารักทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมีนาคม 2564 จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมกันนะฮะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับมีดาวพระพฤหัสเนี่ยนะเป็นดาวประจำตัวเอานะตอนนี้นะ ดาวพระพฤหัสของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะยังเป็นช่วงเวลาที่ดีเดือนนี้อีกเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยดาวพระพฤหัสจะย้ายเข้าไปอยู่ในมันจะให้เดือนนี้เนี่ยสิ้นเดือนนะครับแต่ว่าผลเนี่ยจะรู้สึกจริงๆก็คงประมาณสักเดือนหน้าแหละต้นเดือนนะ ดาวพฤหัสเดี๋ยวดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับช่วงนั้นน่ะก็คงจะเริ่มมีเรื่องวุ่นวายมากมายต่างๆเกิดขึ้นและชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยผมก็แนะนำนะเป็นราศีหนึ่งที่อยากให้ดูดวงกัน นะครับก็ติดต่อมาดูดวงได้จะดูกับผมก็ได้หรือว่าจะดูกับท่านอื่นก็ได้นะครับปกติผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกว่าให้ราศีไหนดูแต่ว่าจริงๆอ่ะดวงดีก็ควรดูดวงไม่ดีก็ควรดูดูมันอย่างน้อยปีละครั้งอ่ะจะได้วางแผนชีวิตได้แต่ว่า ถ้าช่วงที่มันดวงไม่ดีแล้วอ่ะจะได้มาดูว่าเราจะป้องกันแล้วก็มีตรงไหนที่มันดีบ้างนะครับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะเดือนนี้ดาวย้ายเยอะแล้วก็เอาดาวที่ยังไม่ย้ายก่อนดีกว่าเอาดาวที่โคจรอยู่นี่อยู่กับที่ก่อนดีกว่านะครับมีแค่3ดวงเองที่เหลือย้ายหมดนะครับเอาดวงแรกก่อนนะคือดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับตอนนี้อยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นนะโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะยังคงดีอยู่นะจะยังคงได้อะไรมาง่ายๆนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับคงไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเลย และระมัดระวังอ่ะโชคลาภดีๆแบบนี้ระวังถูกหลอกถูกโกงกันด้วยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยนะครับโคจรอยู่เรือนสหัชชะนะพระราหูเนี่ยก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการหลอกลวงมัวเมานะครับโกหกไม่เป็นจริงโอ้ยราหูร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเอาจริงๆอ่ะโบราณเขาว่าราหูไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าสำหรับผมแล้วนะ ราหูมันก็มีเรื่องดีๆบ้างแหละอยู่ที่ว่าเราจะจับจุดเจอหรือเปล่าก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทายตามหลักวิชาไปก่อนนะครับว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องความลุ่มหลงมัวเมาโคจรไปเรือนสาชะนี่ระมัดระวังให้ดีจะถูกหลอกถูกโกงจากเพื่อนจากคนในสังคมได้ที่สำคัญเนี่ยนะดาวพระอังคารโคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูเลยเนี่ยครับแล้วเป็นดาวคู่นักเลงด้วยนะครับประการสำคัญเนี่ยพระราหูกับพระอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลม แล้วราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นพฤษภก็คือดาวเป็นเรือนสาชะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เป็นธาตุดิน ลมกับดินเจอกันเนี่ยมักจะเกิดพายุลมรุนแรงนะครับระมัดระวังให้ดีมีอาจจะมีเรื่องแบบ ปะทะคารมกันปะทะอารมณ์กันกับกลุ่มเพื่อนคนในสังคมก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะพระอังคารเนี่ยที่อยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภาและดาวเจ้าเรือนสุภาก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้โชคได้เครดิตชื่อเสียง จากเรื่องราวต่างๆพวกนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ก็ดูให้ดีกันแล้วกันนะครับถ้ามีชื่อเสียงจากเรื่องที่ดี ก็ดีไปแต่ถ้ามีชื่อเสียงจากเรื่องที่มันไม่ดีนะครับต่อให้มันโด่งดังมันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นน่ะระมัดระวังดูแลตัวเองกันให้ดีๆเข้าไว้อย่าไปทำอะไรผิดพลาดมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงโด่งดังชิบเป่งนะครับเอาเดือนนี้นะมีดาวย้ายทั้งหมด6ครั้ง5ดวงนะครับเอาดวงแรกก่อนนะครับจะย้ายในวันที่9มีนาคมนะครับดาวพระพุธย้ายครับดาวพระพุธคือดาวเลข4เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตานีโคจรเข้าไปอยู่ในเรือน วินาศครับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ อยู่กับบ้านเนี่ย ระวังจะมีปัญหาแต่ไม่ได้บอกว่าให้ออกจากบ้านนะครับจริงๆก็เป็นช่วงที่แนะนำว่าอยู่บ้านเก็บตัวก็คงจะดีอ่ะเพราะว่า ดาวพระราหูพระอังคารเนี่ยโคจรในเรือนสารช้าจะว่าไปออกไปข้างนอกจะมีเรื่องซะเปล่าๆนะครับถ้าอยู่กับบ้านเนี่ยมันก็ดีแต่ก็โอเคแหละมันก็ไม่แน่นะบางคนเนี่ยดวงดีไงเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องแล้วมีโอกาสที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับอันนี้แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะมันก็ต้องดูดวงส่วนตัวว่าท่านจะดังไปในเรื่องไหนนะครับ อยู่บ้านน่ะ มันก็ดีอะแต่ว่ามันก็มีเรื่องนะมีเรื่องอะทั้งเรื่องของในบ้านเรื่องของเรื่องภายในทั้งนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องภายนอกหรอกถ้าอยู่กับบ้านน่ะแต่อยู่ภายนอกก็มีเรื่องอยู่ดีโอ้ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรชาวลัคนาราศีมีนนะครับต่อไปดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่14มีนาคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายครับดาวพระอาทิตย์คือดาวเลขหนึ่งเป็นดาวเจริญอริคืออุปสรรคปัญหาโคจรเข้าไปในอนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีมีน จะมีอุปสรรคต่างๆนานามากมายเข้ามาหาชาวลัคนาราศีมีนโอ้ยมันอะไรขนาดนั้นเนี่ยเอาน่ะไม่เป็นไรเรื่องร้ายๆมาเรื่องดีๆเดี๋ยวมันต้องตามมาอีกนะมันจะคนเรามันจะเสียหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวเราดูดาวต่อไปนะครับดาวต่อไปที่จะย้ายอีกคือในวันที่17มีนาคมครับอันนี้ดาวพระเกตย้ายดาวพระเกตคือดาวเลข9ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ แหมชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะช่วงเนี้ยนะครับ มีความ วิตก มีความกังวลตั้ง17 มีนาคมเป็นต้นไปนะมีความวิตกมีความกังวลนะครับกับเรื่องต่างๆมากมายทำให้ตัวเองแบบมีความเครียดนะครับทำให้สุขภาพร่างกายอาจจะแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะยังไงยังไงก็เป็นช่วงเวลาที่ทำบุญนะ ทำบุญนั่งสมาธินะครับรักษาศีลเจริญภาวนาเข้าไว้จะดีนะครับจะสร้างเรื่องดีๆให้กับก็พระเกศปกติแล้วเวลาถ้ามันมีเรื่องดีเนี่ยมันก็จะแบบส่งผลที่ดีแบบ double นะแต่เวลามันไม่ดีมันก็แบบมันก็เบิ้ลพอใช้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทางแก้ของพระเกศมันก็ง่ายนิดเดียวแหละถ้าไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยอ่ะก็ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเข้าไว้นะครับจริงๆถ้าท่านไหนเนี่ยรู้จักวิธีการเจริญมรณานุสติเนี่ยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากที่จะส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนแบบ หน้ามือเป็นหลังจากหลังมือเป็นหน้ามือได้เลยทีเดียวนะครับเอาหน่าแต่ผมว่านะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย พูดถึงเรื่องดาวมา 4-5 ดวงเนี่ยยังไงซะดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตรดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนลาภะ แล้วดาวพระพฤหัสเดือนนี้เกือบทั้งเดือนเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนลาภะผมว่ายังคุ้มโทษคุ้มภัยได้นะไม่น่ากังวลอะไรมากนะครับอุปสรรคต่างๆนานาทั้งหลายแหล่ที่มันมาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องนำโชคนำลาภนำสิ่งที่ดีๆมาให้บ้างนะครับ ถึงไหนแล้วต่อไปนะครับดาวที่ย้ายอีกในวันที่19มีนาคมนะครับวันที่19มีนาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ พระศุกร์ย้ายรอบนี้เนี่ยนะพระศุกร์เป็นดาวเลข6นะเป็นดาวเจ้าเรือนสัจฉะและดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในตนุลักษ์นะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะ เป็นมหาอุดด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ ก็ ระมัดระวังเรื่องหนึ่งก็แล้วกันระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดอะไปอยู่ในตนุลักษ์เนี่ยมันก็ ถ้าเกิดมี ภาวะทางสุขภาพร่างกายที่มันไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเจ็บป่วยหนักขึ้นมาได้นะครับแต่ผมว่ามันคงไม่ได้เป็นทุกคนหรอกเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสาชาผมว่าคงเป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจจะได้มีเพื่อนฝูงสังคม ที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเข้ามาคอยช่วยเหลือเข้ามาดูแลให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยนะเดี๋ยวดาวพระพุธก็จะย้ายต่อเลยในวันที่ 26 มีนาคมนะครับพระพุธจะย้ายเป็นรอบที่ 2 แล้วพระพุธคือพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรอยู่ในตนุลักษ์นะครับอยู่ร่วมกันกับพระอาทิตย์และพระศุกร์เลยย้ายรอบนี้เนี่ย 26 มีนาคมเนี่ยมาย้ายเข้ามาเพื่อมาแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างให้กับชาวลัคนาราศีมีนเลยนะเพราะว่าพอพระพุธย้ายเข้ามาเนี่ยตรงนี้เป็นอสีติธาตุนะครับเป็นอสีติธาตุในธาตุน้ำ พอเป็นอสีติธาตุในธาตุน้ำเรื่องเด่นๆเนี่ย เกี่ยวกับดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นนะครับ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะสามารถแก้ไขปัญหาเนี่ยไปได้ที่สำคัญเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยครับเป็นดาวธาตุไฟโคจรมาเจอกับอสิริธาตุที่มันเป็นธาตุน้ำเนี่ยน้ำเยอะไฟมันก็ดับพระอาทิตย์เป็นดาวเจริญอรินะครับ พระอาทิตย์อริคืออุปสรรคปัญหา มันดับลงเพราะฉะนั้นนะหมายความพระพุธเนี่ยย้ายเข้ามาในวันที่26รอบนี้เป็นอสิติธาตุเนี่ยอยู่ในราศีมีธาตุราศีมีนเนี่ยคือตนุรักษ์ของท่านเองเนี่ยอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยจะดับ มอดลงนี่เป็นไงดีไหมดีแล้วโหยไทยมาตั้งหลายดวงตั้งแต่ต้นเดือนมานะหลังวันที่26อ่ะอุปสรรคปัญหาจะดับพรึบลงเลยนะครับแล้วก็พระเสาร์พระพฤหัสเนี่ยซึ่งอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยก็จะทำงานส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในวันที่29 มีนาคมเนี่ยนะดาวพระพฤหัสย้ายนะครับย้ายเข้าไปในเรือนวินาศเอาจริงๆย้ายเข้าไปรอบนี้เนี่ยก็ต้องถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะก็ตัวท่านเองเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับปัญหาพอมันระงับลงไปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าท่านเองจะ เหมือนกับจะสบายตัวได้นะมันก็ไม่ใช่นะลองนึกสภาพนะน้ำมันท่วมอ่ะแล้วพอน้ำมันลดอ่ะสิ่งที่มันเหลืออยู่มันคือต้องการเก็บกักเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับจัดทุกอย่างให้มันดูเหมือนใหม่เนี่ยหลัง29มีนาคมเนี่ยปัญหาทุกอย่างพอมันดับลงแล้วชาวลัคนาราศีมีนมีหน้าที่ต้องไปเก็บกวาดเคลียร์สะสางปัญหาต่างๆนานามากมายเป็นงานของท่านเลยนะครับแล้วก็เป็นงานที่ท่านเองเนี่ยอาจจะทำในลักษณะที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวเองมากนักเพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนวินาศ ไปเก็บกวาดอะแล้วก็ปิดทองหลังพระไม่ต้องให้หวังว่าตัวเองจะมีชื่อเสียงโด่งดังเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันจะส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีมีนเองครับโหนี่ฟ้าหลังฝนนี่ไม่ <laughs> ดวงราศีมีนนะในเดือนมีนาคมนี่ไม่ใช่แค่ฟ้าหลังฝนนี่ <laughs> มันฟ้าหลังน้ำท่วมใหญ่เลยอะโหสุดยอดจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งกันดีกว่าคือศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้างกับดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2564 ผมจะเปิดแค่10ใบ10เรือนชะตานะครับใบที่1นะครับเป็นปิ้ง Page of Pentacles นะครับเด็กถือเหรียญนะฮะใบที่2นะครับเป็น The Hermit นะครับใบที่3นะครับเป็นKing of Swords Queen of Swords นะครับราชินีถือดาบนะครับใบที่4นะครับเป็น7ถ้วยนะครับโทษที9ถ้วยนะครับใบที่เท่าไหร่5นะครับเป็น The Star นะครับ ใบที่6เป็นปิ้ง2ไม้เท้านะครับ ใบที่7เป็น9ดาบนะครับ ใบที่ เท่าไหร่8นะครับเป็น1ดาบนะครับใบที่9นะครับใบที่9เป็นโอ้ย King of Pentacles นะครับราชาถือเหรียญนะฮะใบสุดท้ายนะครับใบที่10นะครับเป็นเอา5ดาบนะฮะเอาละ เอาหนาภาพรวมก็ยังโอเคนะไม่ได้แบบเสียหายหลายๆอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่ละเรามาคุยกันต่อครับ
เอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีมีนนะฮะส่วนใหญ่เป็นภาพที่ดีนะมีร้ายปะปนกันบ้างนะครับ ใบแรกเนี่ยคือตัวตรงท่านนะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็เป็นเดือนที่ท่านยังคงมีโชคเรื่องของการเงินนะยังคงทำอะไรทำมาหากินทำงานหาเงินเนี่ยยังคงได้มาง่ายๆนะครับแต่ว่าก็ต้องอาศัยความใจเย็นนิดนึงนะครับต้องมีระเบียบมีความเรียบร้อยนะฮะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเราเรียบร้อยแล้วก็เป็นที่พอใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็เจริญเติบโตได้ง่ายแล้วตรงนี้เป็นถือเหรียญด้วยก็มีโอกาสที่จะทำมาหากินทำงานหาเงินได้ง่ายนะครับ การ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านเนี่ยที่ควรที่จะต้องมองหาอะไรที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับมากกว่าที่จะทำงานหรือทำอะไรที่อยู่กับที่อยู่เฉยๆนะครับเรื่องของการเงินนะเอาจริงๆเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ท่านอาจจะได้รับแบบการช่วยเหลือดูแลอยู่บ้างจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้แบบไม่ได้มากไม่ได้หมายหรอกนะส่วนใหญ่แล้วท่านก็ชาวลัคนาราศีมีนก็จะพยายามแบบ เหมือนกับมันมีเรื่องภายในใจว่าเอ๊ะจะรับการช่วยเหลือดีไหมนะหรือจะไม่รับความช่วยเหลือดีนะหรือจะยังไงดีนะมันสองจิตสองใจนะครับก็จะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบคิดไม่ออกเปล่าเปลี่ยวหัวใจไปสักนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะตั้งแต่เรื่องดาวตำแหน่งของดาวแล้วเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านอยู่บ้านหรืออยู่ข้างนอกก็มีปัญหาหมดอ่ะ มันมีทั้งเรื่องปัญหาทั้งภายในแล้วก็ปัญหาภายนอกมีหมดเลยกับคนรักคู่ครองเนี่ยก็มีมันจะทำให้เกิดความวิตกกังวลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะที่สำคัญเนี่ยดาวพระเกตเนี่ยโคจรเข้าไปในเรือนมรณะเนี่ยนะครับความวิตกกังวลของชาวลัคนาราศีมีนจะค่อนข้างที่จะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเองก็พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระเยอะๆนะ ทำจิตตัวเองทำใจตัวเองให้แจ่มใสเบิกบานตลอดเวลาอย่าทำให้คนรอบข้างเราเกิดความวิตกกังวลไปด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยก็จะมี ท่านจะมีได้รับการยอมรับ เขาเรียกว่าอะไรจากกลุ่มเพื่อนสังคมนะครับทำให้ท่านได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานที่จะต้องเดินทางด้วยก็มีความเป็นไปได้ เหมือนว่าชาวลัคนาราศีมีนอย่างที่ผมบอกในตำแหน่งเรื่องของดาวอ่ะท่านมีโอกาสที่จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีปัญหามีอุปสรรคก่อนนะแล้วท่านต้องไม่ยอมแพ้นะเดี๋ยวเรื่องอะไรเดี๋ยวไปว่ากันเพราะว่าเรื่องท่านมีโอกาสที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนกลุ่มสังคมอยู่แล้วแหละนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแล้วก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางด้วยนะครับ ท่านจะได้รับการแบบ ยอมรับอะนับถืออะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาได้ง่ายๆด้วยนะครับในเดือนนี้นะครับทีนี้2คู่สุดท้ายแล้วนะครับ The Star เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย Star เนี่ยมันคือดาวมันจะสว่างตอนคืนใช่ไหมแสดงว่ากลางคืนเนี่ยความหมายของไพ่24ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็มักจะเป็นเรื่องของความมืดมนเรื่องของอุปสรรคปัญหาแสงดาวมันคือความสว่าง แต่ว่ามันแสงดาวเนี่ย กับความมืดเนี่ยมันแน่นอนนะครับแสงสว่างเนี่ยมันย่อมนำทางไปสู่ ให้เราเดินทางได้ง่ายที่ดาวมันดวงใหญ่แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นการเดินทางตอนกลางคืนนะ มันเป็นแสงสว่างยามค่ำคืนที่แบบมันเล็กน้อยแต่ว่ามันก็สว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะหมายความว่าอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะมองเห็นปัญหาเห็นทางออกสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะครับสามารถ balance ปัญหาได้สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะต้องไม่ย่อท้อนะเพราะว่า ไพ่ในตำแหน่งนี้จะเห็นว่าเป็นไพ่5ดาบเป็นคนเดียวถือดาบอีกคนอื่นเนี่ยเขาแบบเศร้าเขายอมทิ้งดาบเขายอมแพ้กันหมดแล้วอะมีตัวท่านเองชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยที่ไม่รู้จักย่อท้อไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้จะทำให้ท่านเห็นเนี่ยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหมือน The Star เนี่ยแหละนะครับ แล้วผลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปตำแหน่งที่ผมบอกมานี่แหละนะครับคือท่านจะได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนสังคมนะครับแล้วก็จะมีเครดิตชื่อเสียงนะครับทำให้ท่านเองเนี่ย เหมือนกับเป็นที่ยอมรับและมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนต้องมีความละเมียดละไมมีระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะจะปล่อยให้ทำอะไรแบบหยาบๆกร้างกระด้างไม่ได้นะแบบนี้ทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้เงินมาได้โดยง่ายนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนครับ
สำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปดวงชะตารายเดือนของผมนี่นะครับฝากร่วมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไปต่อเนื่องนะฮะแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดติดตามรับชมคลิปของผมกันแล้วผมมีคลิปฮวงจุ้ยด้วยนะเอาไว้ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาฟังแล้วก็ไปปรับบ้านท่านกันนะครับ Subscribe ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะผมไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมีให้เสียงดังจริงๆนะเพราะผมปล่อยที12คลิป12คลิปนะครับมันก็จะเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปของผมเนี่ยถ้าเป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยท่านก็ได้บุญได้กุศลจากการแชร์คลิปของผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ